ชื่อป่าสหายบุกเบิก
สหายบุกเบิก
ครับ
ตอนนี้อายุแปดสิบสองปี
ครับ
ทำไมแข็งแรงหลายแล้วเจ้าเจ้าอ่ะ
ไทยเอ็ม
ไทยเอ็มแล้วดิ
ครับ
ชื่อ
สหายยอดทรายครับ
ยายเมียนอยู่ดีมีแห้งนายไปพดอยู่ป่าครับ
รู้รักสามัคคีเราเข้ามาแล้วกับเนื้อกับใจ
อ่า
มาทำอยู่ที่บ้านทำไมทำนาให้พี่น้องมีอยู่มีกิน
อ่า
มีอนาคตรักพระเจ้าอยู่หัว
อ่า
รักประเทศไทยชาติศาสนามหากษัตริย์
อ่า
เรารัก
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าครับ
ใช่ใช่
ตกมารัชกาลที่สิบ
เออ
ก็เป็น ร่มโพล่มแสของเราทำให้พวกเราอยู่ดีกินดีทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ดูจากปู่ย่าตายายทำไมเขาจับปืนแล้วทำไมตอนนี้เขาถึงมาจับใหม่
เพื่อเปลี่ยนแปลงแนวทางความคิดของเราไปสู่สังคมที่ดีกว่า
นาน
เออเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราสอนให้เราว่าต้องรักสมานสามัคคีกันแต่ทุกชนชั้นชนชาติทุกศาสนาเราต้องดูแลกัน
โอ้โห
เราไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน
คือผมนี่หลังจากออกมาจากป่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ
สามสิบเอ็ด
มาดูพื้นที่ของอ่า ของตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ
แห้งแล้งสหายรับรอง
ครับ
ไปกราบบังคมทูลเลย
ครับ
ส่งให้เข้าเฝ้าเลย
ครับให้เขาเฝ้าทันทีเลย
โอ้
เออเพราะว่าผมก็บอกว่าหลังจากออกมาจากป่าแล้วบ้านผมเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง
นั่น
อยากได้น้ำก็
แล้วจากนั้น
หลังจากนั้นก็พื้นที่ของเราก็อุดมสมบูรณ์
นี่คือพระบารมีไหม
ครับพระบารมีขององค์ท่านแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คือท่านนายหลวงรอสิบแล้วก็ คิดถึงเป็นห่วงเป็นใยกับพวกเราเพราะว่าเราได้ติดตามรอเก้ามาตลอด ก็เล็งเห็นถึงความ สืบสาน
สืบทอด
สืบทอดภารกิจของของรอเก้ามาวันนี้ก็คือว่าพี่น้องมาผูกข้อต่อแขนให้ให้ท่านแม่
แม่ครูแม่ครู
แม่ครูแล้วก็ผมนี่ก็ ไม่ใช่ผูกให้ผมนะครับผูกให้พระองค์ท่านรัชกาลที่สิบ
นี่คือพี่น้องที่อยู่ อำเภอนาแกมีความรู้สึกยังไงตอนนั้น
ลำบากมาก
ลำบากมากได้พระเจ้า
ได้พระเจ้าอยู่หัวช่วยตอนนี้สบายใจแล้ว
เราไม่เป็นสหายแล้วนะ
เป็นทุกวัน ไม่ลืม
พระเจ้าอยู่หัวมาช่วยเหลือมาดูแลก็รู้สึกสบาย
ทรงพระเจริญ
ครับหมวกนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ดาวแดงนี่ใจ ของเรานี่เป็นของ นายหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะครับเราจะจงรักภักดีต่อท่าน พัฒนาประเทศพร้อมกับท่านนะครับเราจะสืบทอด อที่นายหลวงได้ มีโครงการรับสั่งให้ ทำโครงการพระดำริแล้วก็ท่านนายหลวงรอสิบ ก็มาสานต่อพี่น้องผลททั้งหมดก็จะ สืบทอดเรื่องนี้ต่อไปนะตามแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย หัวใจคือประเทศชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์
มีนโยบาย สิบหกทับสองสาม
ว่า
สีซอยเหลีย คนที่ออกไปอยู่ป่านี่
กลับมา
ให้กลับเข้าสู่เหย้าให้กลับเข้าสู่เฮียนให้มาอยู่บ้านเพิ่นสิจัดที่ดินให้ที่อยู่ให้ที่ออกจากป่านี่ก็คือบารมีของนายหลวงที่ให้ความเป็นธรรมให้ความดูแลสงเคราะห์ มาให้อยู่ดีกินดี ได้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยนี่
ท่านผู้ชมเจ้าขานี่แหละค่ะนี่คือความรู้รักสามัคคีของคนไทยในชาตินี่คือความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หลายหลายคนบอกว่าเขาคือผกคแต่นี่เขาคือผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่รักษาประเทศชาติสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่เราจะต้องนำมาใช้กับคนรุ่นใหม่รู้รักสามัคคีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เจ้าค่ะเมื่อก่อนเขาย่างก้าอยู่บนนี้ยังไม่มีอิสระเสรีแต่วันนี้เขาคือ ผู้ที่กลับใจ
ขอรับใช้พระองค์จนสิ้นสิ้นลมหายใจตรงนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
รู้รักสามัคคีทำสิ่งดีให้กับบ้านเกิดเจ้าค่ะจะพลาดจะพังแต่ก็ยังรักประเทศชาติรักไหม รักครับรักไหม รักประเทศไทยไหม เพราะฉะนั้นเราคือคนไทย คนไทย
ยายขออาบน้ำ
โอ้โหท่านผู้ชมเจ้าขาถึงนี่คือความเย็นชอุ่มพุ่มสวัยที่พระองค์พระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรของพระองค์ลูกของพระหลวงขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ